Hello everyone สวัสดีนิสิตทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้อาจารย์ได้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ หรือ Preparatory English ที่นิสิตปีหนึ่งทุกๆคนกำลังเรียนอยู่ณตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งในวิดีโอของเราเนี่ยจะโฟกัสที่ Part C ของแต่ละบทนะคะ จะว่าด้วยเรื่องของ reading เนาะซึ่งวันนี้เราจะพูดถึง reading ของบทที่1นะคะที่ชื่อว่า Nature is good for you นะคะ จะอยู่ในหน้า 11 ของหนังสือนิสิตนะคะใจความสำคัญของบทความเรื่องนี้นะคะเขาก็พูดถึงว่าธรรมชาตินั้นเนี่ยมันดีต่อทั้งทางร่างกายของมนุษย์ แล้วก็ทางสมองของมนุษย์ด้วย แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมนุษย์ส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่แค่ในบ้านเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นที่แคนาดาเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติก็น้อยลงทุกๆปี อย่างที่อเมริกานะคะมีวัยรุ่นเพียงแค่ 10%เท่านั้นที่จะออกไปใช้เวลานอกบ้านในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะ many doctors คุณหมอหลาย ๆ ท่านก็เลยมองว่ามันเป็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น และมันทำให้นะคะ physical health ของเราเนี่ยมันแย่ลงไปด้วย จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มีคุณหมอบางท่านเนี่ยได้ออกมาศึกษาความสัมพันธ์ หรือความเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติและสุขภาพนะคะ ซึ่งผลการศึกษาเนี่ยก็พบว่าคนที่จะมีสุขภาพดีกว่าคนอื่นๆเนี่ยก็คือคนที่อาศัยอยู่ใกล้กับธรรมชาติ อยู่ใกล้กับป่า อยู่ใกล้กับสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ การศึกษาเนี่ยก็เลยทำให้บางประเทศบางเมืองเนี่ยเริ่มอยากจะให้ธรรมชาติกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคน อย่างเช่นที่ดูไบก็จะมีการสร้างห้างสรรพสินค้าที่มีสวนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีการสร้าง forest schools นะคะให้นักเรียนออกไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนมากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งที่เกาหลีใต้เนี่ยก็มีการสร้างสวนใหม่ๆ ป่าใหม่ๆ ใกล้ๆเมือง เพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้ไปผ่อนคลายนะคะ บทความเรื่องนี้เนี่ยก็เลยต้องการสื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นว่าธรรมชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษย์เราจริง ๆ และนอกจากเนื้อหาสาระของบทความเรื่องนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่อาจารย์อยากจะให้นิสิตโฟกัสนั่นก็คือเรื่องของการใช้คำว่า feel ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนน่าจะทราบอยู่แล้วเนาะว่ามันแปลว่ารู้สึกใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาที่เรานำไปใช้อะค่ะ เราสามารถใช้คำนี้ในบริบทที่แตกต่างกันออกไปได้นะคะคำว่า feel ในบริบทแรกเราสามารถใช้ talk about emotions or health สามารถเอาไว้พูดถึงอารมณ์ แล้วก็พูดถึงสุขภาพก็ได้ สถานการณ์ที่2นะคะ to talk about wanting to do something เวลาที่เราต้องการอยากจะทำอะไร เราก็สามารถใช้คำว่า feel ได้เช่นเดียวกัน และในบริบทที่ 3 เราใช้คำว่า feel when we want to talk about an opinion เวลาที่เราต้องการแสดงความคิดเห็น opinion ของเรานะคะ เราก็สามารถใช้คำว่า feel ได้ ถ้าเราต้องการพูดถึงความรู้สึกหรือสุขภาพของเรา วิธีการใช้ก็คือเราใช้คำว่า feel แล้วตามด้วย adjective หรือคำคุณศัพท์ที่แสดงความรู้สึกนะคะ เช่น ตอนนี้ฉันรู้สึกดี ฉันรู้สึก happy มากนะคะ เราก็อาจจะพูดว่า I feel good, I feel fine, I feel great ถ้าตอนนี้รู้สึกไม่ดี รู้สึกเศร้านะคะ อาจจะพูดว่า I feel bad, I feel sad, I feel terrible ถ้าเรารู้สึกว่าสุขภาพเราไม่ดี รู้สึกป่วย รู้สึกไม่สบาย I feel sick I feel ill ไปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างในบทความของเรานะคะ ที่เขาใช้คำว่า feel แล้วบอกความรู้สึกก็คือที่เขาถามว่า Do you feel better when you take a break and visit your local park? ประโยคคำถามนี้ถามว่าคุณรู้สึกดีขึ้นไหมเวลาที่คุณได้พักผ่อนนั่นเองเห็นไหมคะ Do you feel better คำนี้นะคะเป็นขั้นกว่าของคำว่า good นะคะ feel good รู้สึกดี feel better รู้สึกดีขึ้นนั่นเองนะคะ บริบทที่2นะคะ ถ้านิสิตมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้เราใช้ pattern ว่า feel like แล้วตามด้วย verb ที่เติม ing นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้อยากไปดูหนัง เราพูดว่า I feel like watching a movie ตอนนี้รู้สึกอยากไปเที่ยวทะเล I feel like going to the beach ตอนนี้รู้สึกอยากจะนอนนะคะ I feel like sleeping ตัวอย่างในบทความของเรานะคะ เขาใช้คำว่า feel like going outside for a walk รู้สึกอยากจะออกไปเดินเล่นข้างนอก feel like ตามด้วย verb เติม ing ลองเอาไปใช้ดูนะคะ สุดท้ายนะคะ ถ้านิสิตต้องการแสดงความคิดเห็นของเรานะ เราจะใช้ pattern คำว่า feel that แล้วตามด้วย sentence หรือประโยคนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I feel that the movie is fun ก็คือเราไปดูหนังมาแล้วก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกดี ในตัวอย่างบทความเขาใช้คำว่า many doctors feel that this is a problem คุณหมอหลาย ๆ ท่านรู้สึกว่าเนี่ยคือปัญหานะคะ in the 21st century แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้เราได้พูดถึงใจความสำคัญของบทความเรื่อง Nature is good รวมไปถึงการใช้ word focus คำว่า feel ฝากไว้ให้ทุกคนทบทวนนะคะ ถ้าเราอยากจะพูดถึงอารมณ์ พูดถึงสุขภาพ ให้ใช้คำว่า feel แล้วตามด้วย adjective ถ้าเราต้องการพูดถึงสิ่งที่เราอยากจะทำ เราใช้คำว่า feel like ตามด้วย verb เติม ing แต่ถ้านิสิตต้องการแสดงความคิดเห็นของเรา ให้ใช้คำว่า feel that แล้วตามด้วยประโยคนะคะ ทบทวนบ่อยๆ เราจะคล่องแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน unit ที่ 2 นะคะ สวัสดีค่ะ